เอางี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่างมาให้มาซ่อมรถตำรวจก่อนเดี๋ยวพวกที่นี่แม่งเหลี่ยม
เอางี้ ผมผมเหลี่ยมแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
ไปเนินระเบิดเลยผมอยากเห็น
ไม่ไม่ถามก่อนไม่ไม่ถามก่อนว่าอยากให้มันหลุดไวหรือหลุดช้า
อยากเห็นพี่โทนี่ระเบิด อ้าวอยากให้
เอางี้มึงเอาให้หลุดก็พอ
ง่ายๆถามก่อน อื
โอเคโอเค
มไม่เลือกแสดงว่าอยากได้คู่ไง
<laughs>
ไอ้ไอ้ดอมกูจะพาพี่พี่กูไปเดินระเบิดไหม
นอกเมืองอีกแล้วไอ้เหี้ย จกจังเลยมีคนมีคนไปแล้วมีคนไปแล้วมีคนไปแล้วมีเบสไปแล้วเบสไปแล้วนอกเมือง
โอ้ยก็
ซิโก้เป็นนักเรียนตำรวจใช่ตอนนี้ซิโก้เป็นนักเรียนตำรวจ เป็นนักเรียนตำรวจทุกคนเลยครับเริ่มใหม่กันหมดเลย อ่ะ
ที่ไหนเนี่ย
บ้านคนรวยบ้านคนรวยทางซ้ายตรงตรงสนามกอล์ฟ
บ้านคนรวย
Morning Wood ตอนนั้นมีกี่ถุงวะมีสองเหรอ
นี่ตึกแดงเคยปล่อยละ
เออจะไปเอาแม่ในตึกแดงอะ
ไม่ขึ้นละ
เนี่ยเรียนมาเนี่ยจับใครไม่ได้เนี่ย อันนี้ข้างล่างในเมือง
ข้างล่างนั้นปะไอ้ท่าเรือใช่เหรอตรงไหน
ใช่ใช่ อันนี้ก่อน อันนี้ข้างล่างนะเรือ ในตรงสนามกอล์ฟเลี้ยวขวาไป
แต่ละคนไม่เคยจบตึกแดงสักคนเลยนะ
เออไม่ไม่มีใครจบใกล้เราเลยว่ะ
เออไม่ตึกแบบว่าตึกแบบว่า ให้ผมไล่บ้างเลยอ่ะ
เออ
ผมก็เบื่อไปนะเว้ย
<laughs> เฮ้ยแต่ตำรวจตำรวจไล่ไปแล้วข้างหน้าดูดิ
ขับมาจุดหรือเปล่าถ้าขับมาจุด
อันนี้อันนี้อาสาอันนี้อาสา
ถ้าขับมาจุดมากกว่า
เออ ไม่ทัน
ถ้าขับมาจุดขนาดนี้ไม่ทันหรอกครับ
ฮอปเปอร์ยังเล่นอยู่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ไม่เจอ
มันกลับเข้าไปทำไมหรอ
เนี่ยเป็นเป็นเป็นพี่มันก็อย่างนี้แหละเป็นมึงก็อย่างนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
เออก็จริงเฮ้ยอายาเฮียดูดิ
เอาดิ
ออกมาไกลๆเลย
<laughs> คนที่มันโดนจับคือคนที่คนที่สวยเว้ย เอาเนี่ยโอลิมปิก
เฮ้ยโอลิมปิก ตรงไหนอะโอลิมปิกเนี่ย
ก็นี่ไงตึกไงตึกก่อตั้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 ง
ตึกปะ หมดบอกเลยเนาะ
ต้องได้แล้วต้องได้แล้วไอ้เหี้ยต้องได้แล้วตรงนี้ต้องได้แล้ว
เออ
วูดูเพก
เราจะเล่นกับเราหรือเปล่าอ่ะ
เนี่ยตึกก่อสร้างต้องได้แล้วนี่
ขึ้นมาไม่เจอใครเหมือนเดิม
ต้องต้องได้แล้วต้องได้แล้ว
โอลิมปิกก็ยังอยู่เนี่ย นะจกอยู่
เออมันจกอยู่มันจกอยู่ เนี่ยเอา mark แล้วเอา เฮ้ยเฮ้ย
ยังยังยังใจเย็น
โอเค ไหนวะ อ่า
อ๋อเหมือนกูอะไร
อ่า
เอ้ยตามตามตามทันหรือเปล่า
อ่าโอเคไอ้ตัวนี้มึงเอามันดิ
ทำอะไรดิทำอะไรดิ
เอาดิเอาดิกูให้มึงหนีก่อนกูให้มึงหนีก่อนเออ กูให้กูให้มึงไปก่อนกูให้มึงไปก่อน
อ๋ออะไรวะน่ะ
ยังไงยังไง
ได้เหรอแม่งวะ
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่ข้างในยังอยู่ข้างใน อย่าให้หลุดนะอ้าวไปไหนแล้วอ่ะอันนั้นไงอ้า
เฮ้ย
อันนี้นี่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 เออ อ้ามาไอสัตว์พร้อมยิงละ อ่ะดูดิมึงจะปล่อยมันหลุดไหม
เออมา
อิตาลีเนี่ยซูเปอร์คาร์เนี่ยไล่ยากสัตว์ ต้องมาแต่งไล่ได้ อันนี้ไอหลอขับไอหลอขับ
ดักรูล่างให้ครับเดี๋ยวดักรูล่างให้ครับ
ไอหลออิตาลีสีน้ำเงินไอหลอ
ครับจัดหนักเลยครับ รูล่างให้
เอาแล้วเอาแล้ววัดเชิงกันตรงนี้ละมึงวัดกันตรงนี้ละมึง วัดเชิงกันตรงนี้ละมึง อ้าโอ้ย โอ้โหแตกหนึ่ง
take สองไม่ได้ take สองไม่ได้ชนแบบ
ไม่ take take สองอะไร
อ่าอ่าจนก็ได้อ่ะก็ได้ก็ได้
วันแล้ว
เอาคือเอาคือเอาคือจะขอ
ก็ได้ก็ได้เอาไป
take อ่ะได้ไม่ไม่มีปัญหา
เอาไปเอาไปเอาไป
พังเลยอ่ะพังเลยอ่ะ
ไม่มีปัญหา
บอ
พังเลยอ่ะ
เอ้ยตำรวจตำรวจผมอยากวัดของเอามันถอดให้หมดดิเดี๋ยวผมหนึ่งหนึ่งเอามันเองผมหนึ่งหนึ่งกันหนึ่งมันเอง
บอครับ
โอ้
ไฟเสียเข้าป่า
ไม่ครับคุณคุณผบคุณฟังผมนะ
ไฟเสียเข้าป่าเดี๋ยวก็รู้เด้อผบ
โอเคไม่นี่มึงเจอไอ้ไอ้คันเดียวมึงเจอมาแตงคันเดียวโอเคเปล่า
ไม่มึงพูดไปเถอะมึงพูดไปมึงพูดไป
คุณผบครับ
มึงพูดมึงพูดเยอะๆพูดเยอะ
มึงเรียกช่างมึงเรียกช่างกูให้กูให้มาแตงคันเดียว
คุณคุณผบกับคุณ คุณผบคุณนเรศตำรวจครับเมื่อกี้อาตู้ก็พูดอย่างเงี้ยสรุปแล้วกินฝุ่นครับ
อะไร
ไม่แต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 ่พูดตามตรงนะถ้าตำรวจคนอื่นนี่ขอไม่ได้นะ
ครับไม่พูดเยอะพูดเยอะพูดเยอะ มันมึงจะจำกูไม่ได้นะหรอ
ใช่ครับใช่ครับขอได้เพราะเป็นตัวประทับไงใช่ไหมล่ะ
ครับครับ ขอ
ไม่แต่
เข้าใจ
ขอขอ
คือเรียกช่างเรียกช่างเลย
ขอวัดเหลี่ยมกับพี่ชัยหน่อยละกันขอวัด
เดี๋ยว
เรียกช่างเลย
ได้เลยได้
เหลี่ยมกับพี่ชัยหน่อยละกัน
เรียกช่างเลย
เลยได้เลยได้เลย
ขอวัดเหลี่ยมกับพี่ชัยหน่อยละกัน
ได้เลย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 
เออ
พี่พี่ชัยจะได้รู้สักทีว่าผมอะของจริง
เออ
โอ
โอเค
อืม
เคโอเคโอเค
แล้วก็จะรู้ดีว่าใครคือเบอร์หนึ่งในวงการนี้
ถูกต้อง
เย็ดโด
โอเคโอเคโอเค
อ่ะมึงรอช่างมามึงรอเดี๋ยวกูออกค่าซ่อมให้ด้วย
ไอ้
โอเค
เข้าใจป่าเลยป่ะไอ้บอกบอ
ข้อสุด ข้อสุดได้เลยได้เลยได้เลย
ขอตึงหนึ่งซะด้วยโอ้เฮ้ยไอ้หลอมาพูดสติวันนี้หนึ่งหนึ่งล่าสุดสิบครั้งเราสิบครั้งเลยปะ
ได้เลยได้เลย ประมาณ ใช่ใช่สองวิมั้ง
เออ
กิมเน็ตบุ๊กสองวิหลุดอะตอนนั้น
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนี่หนึ่งหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งกันเลยหนึ่งหนึ่งกันเลยไม่มีไม่ไม่มีวอลเจ็ดด้วยกูบอกเลยมา
โอเคโอเค โอเค
นะ
โอเค
อ่า
เดี๋ยวก็รู้
โอเค ไม่รู้เหลี่ยมซะแล้วยี่
อีกสักพักวอเจ็ดวอเจ็ดไหวไหวไม่ไหว
รอช่างก่อนรอช่างเรียกช่างยังเรียกช่างยัง
ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
แล้วเลยครับ
เดี๋ยวครับ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผบวอเจ็ดดีกว่าไม่ไหวว่ะไอ้หลอดไม่ของจริงว่ะวอเจ็ดเลยวอเจ็ดเลย
เออ
มาได้เปล่า
เย้ เย้
มาได้เปล่า
ไอ้เพียวเพียวเพียวไอ้พูดเยอะกูไม่อยู่ในตำรวจมึงพูดเยอะมึงบัฟพอเยอะ
ไม่ไหวว่ะ
โอเคเพื่อนเลย
โอเคครับ
มึงบัฟไปเลยมึงบัฟไปเลย ไม่เกี่ยวกูกูมาขับให้ผบเฉย
บางทีอ่ะ คนขับอาจจะเก่งแต่คนยิงอาจจะไม่แม่นหรือเปล่าใครจะไปรู้เนาะจริงแล้วอ่ะเนา
เอ้ยมึงก็เกินไป
ไม่แต่จริงจริงจริงเมื่อกี้คือมึงลงผิดนะมึงจริงมึงโดน
ะ
ใช่ใช่ใช่ก็ทำหัวไงใช่ใช่ใช่
จับนะ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไปก่อนนะครับผมบอกเผื่อยิงแม็กอะไม่แตกนะไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยยิงโดนแล้วไม่แตกคือยิงแม็กคือไม่แตกนะบอกก่อนนะเดี๋ยวมัน
ใช่
อะไร
อย่าอ่ะ
กูไม่ยิงหรอกแม็กอะกูยิงยาง
ถ้าหลัง
อะไรยิงไม่ลงยิงไม่
เออ
เดี๋ยวมึงรอช่างก่อนมึงรอช่างมาก่อน
โอเคโอเคโอเค ให้วอลไปก่อนให้วอลพี่ก่อน
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อน
เดี๋ยว เออก็จะไม่โดนหรอก็จะไม่โดนหรอ
<laughs> กูยิงไม่โดนกูยิงไม่โดนด้วยกูยิงไม่โดนด้วย
ไหน ไหนเทคสองต้องค้นตัวก่อนแล้วกันทำอะไรหลัก
อ่า
อ่าโอเค
ฐาน
ได้ครับได้ครับได้ครับได้
ครับโอเคครับโอเคครับ
เอ้ยเฮียตัวกูเฮีย
ครับ
โอเคครับ
ตัวกู
โอเคคนผิดตัวที
คุณตำรวจโทนี่ครับคนตัวเลยครับผม
โอเคครับ เจนไม่โดนนี่
ให้ผบคนเลยให้ผบคนเลย
อันนี้สอง
โอเคได้
เอาเลย
อันนี้สองไอ้ดอมเท่า
ครับ
โอเค
เอาเลย
ไหร่
โอเค
เอาเลยเอาเลย
เหมือนกันครับไม่ต่างกันเลยมาด้วยกัน
ไม่ต่างกันครับ
อ่ะดอมอีกสองโอเค
ครับผม จะเกะจะจะไปได้ไหมถ้าผมแบบระหว่างระหว่างเราช่างมาไปตู้อื่นไปฟาร์มอะไรเงี้ย
นี่คือ นี่คือให้เทคสองแล้วถ้าสมมติโดนจับนี่ไม่มีรถนะเต็มนะ
ครับ
โอเคครับโอเค
อยู่แล้วมันมาอย่างนี้อยู่แล้วครับผบ
โอเค โอเค
พร้อมพร้อมอยู่แล้วพร้อมรบอยู่แล้วเพราะรู้แล้วอยู่แล้วว่ายังไงสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยกูชอบว่ะ
มันก็จะออกมาในในแบบเดิม
เฮ้ยกูชอบกูชอบ
ไหนเมื่อไหร่ช่างจะมาเนี่ย
ช่างแค่เยอะฮะตอนนี้อ๋อช่างกำลังไปครับติดติดมาแล้ว
เอางี้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่างมาให้มาซ่อมรถตำรวจก่อนเดี๋ยวพวกที่นี่แม่งเหลี่ยม
เอางี้ ผมผมท้าทุกเกมเลยแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
ไปเนื้อระเบิดเลยผมอยากเห็น
ไม่ไม่ถามก่อนไม่ไม่ถามก่อนว่าอยากให้มันหลุดไวหรือหลุดช้า
อยากเห็นพี่โทนี่ระเบิด อ้าวอยากให้
เอางี้มึงเอาให้หลุดก็พอ
ง่ายๆถามก่อน อื
โอเคโอเค
มไม่เลือกแสดงว่าอยากได้คู่ไง
<laughs>
ไอ้ไอ้ดอมกูจะพาพี่พี่กูไปเดินระเบิดไป
อ่านิดนึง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 
แค่นี้แหละ โอเคโอเคโอเค
มึงกะฆ่าเขาเลยเหรอ
เฮ้ยอยากโหดกูมากเลยเหรอ
ก็ฆ่าเลยฆ่าเลย ก็ฆ่าเลยก็รู้อยู่แล้วว่าเป็น number one แต่อยากฆ่าเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยอยากโหดมากดี
ขอบคุณพี่หมีทุนหนาครับผมสำหรับ supporter นะคะ
ขอฆ่าเลยแล้วกันนะครับพี่ชาย
อ๋อ
ขอบคุณครับ
หนึ่งพันหนึ่งพันละ
ไหนวะช่างไม่มาทีวะมันช่างมันช้าจังวะ
ช่างกำลังมากำลังมาครับ คือรีบรีบหลุดเหรอคือรีบแบบรีบหลุดก็ก็ใจเย็นแหละเอาจริงๆอ่ะ รู้ว่ารีบให้หลุดแหละเอาจริง
โอเคโอเค
แต่ก็หลับแล้วกันเนาะ
สองถุงปรับพันหนึ่งหลบหนีพันห้าปรับสองพันห้าจำคุกสามสิบนาที
โอเคครับโอเคครับ โอ้โห
คำนวณแล้วเพื่อนคือชั่วโมงคำนวณแล้ว คำนวณไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงคำนวณตอนที่ยังไม่โดนมึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ย
คำนวณไปแล้วคือชั่วโมงแล้วก็เต็มกราฟคือชั่วโมงเพื่อน
เดี๋ยว
มาแล้วช่างมาแล้วเดี๋ยวกูให้กล่องแจกค่าซ่อมให้ด้วย
แล้วแล้วขอแบบว่า
ไม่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 ผมผมเอ้ยงั้นคุณจ่ายเลย
ยัง
นุ่ม
ยังยัง
นุ่มนิ่มรอบนี้
นิ่มนุ่มนิ่มเลขอะไร
ถ้าตำรวจก่อนนุ่ม
เลข
นุ่มถ้าตำรวจก่อนนุ่ม
ของตำรวจก่อนของตำรวจก่อน
อะไร
สามสาม
นั่น
รู้ด้วยรู้
ห้า
แน่นั่นแล้วตำรวจก็มีพาวบ้างแล้วเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ซะด้วยรู้ซะด้วย รู้ซะด้วย รู้ซะด้วยไม่ใช่แบบว่าจะไม่ออกตัวรอแตกอย่างนี้ไม่เอานะ
ไหวเนอะตอนนี้เพื่อนเนอะ
เท่าไหร่สองคัน
ครับ
เล่นสนุกสนุกการสนุกเต็มที่เต็มที่
คันละสี่ร้อยครับ
โอเคครับเต็มที่อยู่แล้ว
เดี๋ยวกูก็ได้ค่าปรับมึงคืน
บอกว่าเดี๋ยวฆ่าเนอะจับมือให้มั่นหน่อยเนอะ
เต็มที่เต็มที่นะจ๊ะนะ
โอเค
ไม่ใช่แบบว่ายังไม่ออกตัวแล้วเราแตกไม่เอานะครับผบ
ไม่ นุ่มนิ่มไม่ต้องล้างก็ได้เดี๋ยวมันก็กินฝุ่นพี่อยู่ดีวะ
ว้าย
โอ้ โอ้โห
ปากมันเต็มเต็มเต็ม
โอ้โห โอ้โห
จ่อๆเลย
ขอ ขอออกตัวก่อนนะขอออกตัวก่อนนะ
คือพอคือ ได้ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
โอเคครับ
ความเร็วขึ้นร้อยกูค่อยยิงยังได้เลย
โอเคครับโอเค
อืมเหมือนเปิดเสือเข้าป่า
โอเค
ครับ
นะเราอ่ะ
โอเคว่าความเร็วขึ้นร้อยแล้วยิงเลย
เสือ
เฮ้ยแต่พรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้ฝีมือดี
นะ
เสือหายนะบอกก่อนนะ
เราแล้วพรุ่งนี้ฝีมือดี
สภาคงแรกชนจนจับโอ้โหจบเลยนะ
โมเยอะไง
ทั้งหมดที่พูดมาคือคือจบอะ โอเคครับไอ้ดอม
เอาดิใครขับ
เดิมนะเว้ย
พร้อมนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับ
มึงมึงวิเคราะห์
พร้อมพร้อมพร้อมเอาดิเอา
มึงวิเคราะห์ มึงมึงวิเคราะห์แล้วเดี๋ยวกูขับ
เออทำคลิปก่อนเลย
เอาดิไปเลยตัวนี้เปิดบ่อด้วยอ่า โอ้โหอย่างไวกูคิดว่ามีของไอ้สัตว์ แต่ยางแล้ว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  โอ้โหอย่างง่ายอ่ะอย่างง่ายอ่ะไอ้เหี้ย
เอาใหม่
โอ้โหอย่างง่ายซ่อมทำไมวะเสียดายตังค์วะ สามล้อแล้วสามล้อแล้วมันเตะแล้วมันเตะแล้วมันเตะแล้ว
เพลงกูยังไม่ถึงนาทีเลย
ยังไงอ่ะเฮ้ย เอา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 พังเองนะพังเองนะ
ใหม่ได้ป่ะต้องใหม่ได้ป่ะ
เฮ้ยซ่อมใหม่อะไรซ่อมใหม่อะไรซ่อมใหม่อะไร
โอ้มันจะไม่ออกตัวไปไหนเลยอ่ะ
ซ่อมใหม่อะไรก็เมื่อกี้ความเร็วขึ้นร้อยแล้วทำไมอ่ะ
ไม่จะฆ่าเลย
กูเชียบแล้วกัน
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายมันอยู่ล้อซ้ายบนล้อซ้าย
เออ
อย่ายิงเลย
เอาแตกสี่ล้อแล้วไอ้เฮ
หมด หมด้
ย ยังไงเฮ้ยจะไปยังไงที่เนี่ย
หมด
เฮ้ยเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ดีขอขอขอไปได้เปล่า
เดี๋ยวก่อนอะไรขอใหม่เอางี้ถ้าขอใหม่ค่าปรับคูณสองเอาไปตัด
หมด
อ่ะเอาดิอ่ะเอาดิ
อ่ะ
อ่าโอเค
เอาดิอ่ะ
ไม่ค่าปรับค่าปรับคูณ
โอเคเอา
โอ้ย
สอง
เอาดิ
ผมกลัวอะไรวะไอ้เนี่ย
เอาดิ
เอางั้นงั้นจอดนะจอดมาดิมาดิ มาดิมึงจอดดิ เอาไม่จอดไม่ไม่จอดได้จับนะจอดไหมสรุป
เออไม่จอดไม่จอด
กูว่ากูว่าเข้าใหม่เลยกูสองเลย
อ่ะ
กูสองเลยโอเค
ไม่
เอาไปต่อก็รอดูต่อก็จอด
ถ้าถ้า คูณสองค่าปรับแล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะค่าปรับแล้วก็จำคุกด้วยนะคูณสอง
เออ
โอ้โ
อ่ะ
แสดงว่าโรบิก็สามพันใช่ไหม
ห
อะไร
โรบิสามพันใช่ป่ะสรุปอะ
หลบหนีก็ไปสามพัน
หลบหนีสามพันปูนปูนสองถุงก็พันไอ้สองพันไง
สองพัน ห้าพันครึ่งหมื่น
เอาปะล่ะ
เวลา
เอายังไงหรือมึงจะยอมโดนเลย
อ่ะ ไอ้หรอไอ้หรอมึงวางนะเว้ย
อะไรเออวิเคราะห์
เหมือนเขาปล่อยไก่เสือเข้าป่าเว้ย
อ่าโอเคก็มึงเรียกช่างเรียกช่างอีกรอบเรียกช่างอีกรอบหนึ่งเรียกช่างอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้
ขอบคุณพี่นี่ครับผมห้าสิบดวงขอบคุณครับ
แล้วไม่มึงจะเหินตรงนี้มึงมึงจะเหินตรงนี้ออกไปตรงนู้นเหรอเฮ้ยโอ้โหไปเปล่า
เออใช่
อืมนิดนึงเพื่อ
พี่ทำไม่ได้เลย
นิดนึง
อันนี้ถือว่ายอมรับข้อตกลงกันนะถือว่ายอมรับข้อตกลงกัน
โอ้ย
โอเค
โอเ
นะโอเค
โอเคครับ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 
ค
ของกูไม่ต้องซ่อมด้วยจริงซ่อมของมึงคนเดียวพอ เดี๋ยวกูจ่ายค่าซ่อมให้ด้วยเพราะเดี๋ยวกูเอาค่าปรับทีเดียว
เจ็บ ขอเจ็บ ไอ้ดอม
เรียกยังเรียกช่างยัง
ได้แล้วได้แล้วครับ
เฮียรอช่างอย่างนานกว่าเล่นกับพวกมึงอีกว่ะ
โอเค
อืม
เออพี่รอช่างนานกับเรียกพวกมึงอีกจริง
เฮ้ยไอ้พวกหรอ
โคตรเจ็บ
รอช่างอย่างนานมากเลยนะเว้ยเราชาย
โอ้โหโคตรเจ็บ
แม่งเอ้ย
มึงนี่นะ
คำพูดต้มยำกระทำต้มจืดจิ๊บหายไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยแม่งไม่เป็นตำรวจมันยิงแม่นแต่กว่าไอ้เหี้ยดอมกูไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย
ไม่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  มันฟุกมันฟุก
กูเป็นคนยิงไอ้สัตว์
ฟุกเหรอ ฟุกสี่ล้อเลยเหรอ
นิ่มว่ะ
โคตรแค้นเชี่ยโคตรเจ็บ
นี่คือแบบว่าเมื่อกี้ซิกซิกแซกก็ซิกแซกก็เท่านั้นนะคนขับกูมือดีคนขับกู
เฮียปล่อยเราให้ผมแป๊บนึงเนี่ย
โห
มือดีว่ะ
โอ้โหโอ้โห รอบรอบนี้วิเคราะห์ใหม่ดอมมึงวิเคราะห์เลยกูขับแบบ
ไม่ขอไม่ขอ
ขับวิเคราะห์เลยใช่ปะ
มือเดียวมันมาแต่งไอ้เหี้ยมันมันมันเรียกคู่คู่เราเลย
ก็จริงอะเนาะ
ต้นมันก็ได้ปลายมันก็ดีอ่ะ
ต้นไม่ได้ไอ้สัตว์คันเนี้ย ไอ้ซ้อมก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อน
มันก็เบียดเยอะๆอ่ะ
ไม่พี่โชว์ให้ดูป่ะแบบโชว์ให้ดูป่ะแบบ
เหลี่ยมมันเยอะ
อ่านิดนึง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 นิด
อ่าได้ได้อันนี้นึงอันนี้นึงอันนี้
ไม่เอากูกูโชว์ปุ๊บพี่กูลำบากจับคนเดียว
นึงนิดนึง ใจเหรอ
กูอยู่พี่กูดีกว่า
ฟังเลยเว้ย ถ้าเขาไปปุ๊บซ้อมเลย <laughs> แล้วคนเดียว
กู
เอา
กู
ก็
อีกแล้ว
กลัวพี่กูกลัวพี่กูโดน กูอยู่อย่างเดียว
ไหนช่างช่างมายังช่างมายังไอ้เหี้ยรอช่างรอช่างนานกว่าเล่นกับมึงอีกวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็มาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอกลับรถก่อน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 
เดี๋ยวช่างช่างมาแล้วช่างมาแล้วช่างมาแล้ว
ยังไม่จ่ายค่าช่างเลยจ่ายไปแล้วไม่ใช่จ่ายไปแล้วไม่เหรอจ้างมาแล้วช่างมาแล้วช่างมาแล้ว
ไปโน่นไปโน่นเจอโน่น
อ๋อนี่คือแบบว่าเรียบร้อยเลยเหรอวางเลยเหรอ ได้ไอ้โทนี่อยากเล่นไหมอยากอยากเล่นอยากเล่นตัวนี้กับมันไหมอยากเล่นไหม
เฮ้ย
เอาวัดไหมวัดเนินนี้ไหมวัดเนิน
ได้ดิลองดิเอาดิเล่นได้เล่นได้
โอเคโอเคโอเค
นี้ไหม
ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นแต่น่าลอง
โอเค โอเค
โอเค
น่าลอง
โอเค
โอเคครับเนี่ย
จับก็ได้ก็จับไม่ได้ก็แค่นั้นเอง
เนินเนินนี้เนินเลเวลสองเลยนะแบบว่า มา
นะครับ
สวัสดีครับอ้วนขอบคุณครับหนึ่งร้อยดวงครับ
ทีไรตำรวจงงเลยนะตรงเนี้ย
ได้หรอ
ใช่ครับ
ช่างชอบซ่อมแต่สีน้ำเงินเลขอะไร
ทำไม
เลขเจ็ดสิบสามครับ
จริงเหรอไม่เอาไม่เอามาแต่งได้หรอจะไหวหรอ มาแต่งได้ก็ได้มั้ง
สี่ร้อยครับ
ใช่ใช่
ซ่อมเหมือนเดิมต้องล้างเดี๋ยวมากินฝุ่นกินมากินฝุ่นผมอยู่ดี
ขอบคุณครับ โอ้โห
Microphone muted.
โอ้ย
ขอบคุณวีรวัฒน์ครับผมจาก supporter นะครับแล้วก็
ไม่เฮียผมไม่เคยเล่นเลยเว้ย
to family นะครับ
Microphone activated.
เออเนี่ยผมพูดก่อนเลย ไม่เคยซ้อมเลย
พวกที่นี่มันไม่มีอะไรหรอกไอ้เหี้ย
โอ้โหข้อเจ็บอ่ะ
แต่ต้องลอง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 
เฮ้ยพวกมันคมแบบ
ขออย่าเพิ่งยิงนะขอเหินไปก่อนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยมึงเอารถช่างไปไหนมึงเอารถช่างไปไหน
ได้ได้ได้
เอาบังเอาบัง
อ๋อบาง
เหมือนเดิมนะความเร็วขึ้นร้อยนี่คือยิงเลยนะ
โอเคโอเคครับ
โอเคไม่มี take สามนะ
โอเค
ไอ้เหี้ยไม่เหี้ยผมไม่เคยเล่นเนินนี้ด้วย
เขามาพี่เขาเขา
โอเค
อาจจะหลุดเนินนี้ก็ได้นะเว้ย
เขาเขา ไงหรอปะ
เฮ้ยมึงมึงมึงอย่าไปยอมมันเด็กคนเก่งมันต้องเก่งทุกทางเว้ย
มันอาจจะหลุดเนินนี้ก็ได้นะเว้ย
เอายัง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 
หนึ่ง
เอาเลย
อ่าหนึ่ง
หนึ่ง
เฮ้ยไปข้างบนเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวถอยถอยถอยหลัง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 เออในขวานี่เจอเลย <laughs> ความความอยู่ข้างบนไอ้ตอนนี้มันความอยู่
เออแล้วแล้ว
เหี้ยฟอร์มสิ
มันวิ่งลองวิ่งแล้วเปล่า
ฟอร์มเฟียวชิบหาย
ลองวิ่งแล้วเฮีย
อยู่ในอยู่ในรถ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 คนหนึ่งอยู่ในรถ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 จอดนี่ปล่อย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 นี่ถอย
อ่าอ่า
อย่าอย่าอย่าลงนะอย่าลงนะ อ้าวเฮ้ยยังไงอะ ยังไง
เฮ้ยตั้งกล่องให้ดี
คือยังไง ฮะยังไง
ตั้งกล่องให้ดีตั้งกล่องให้หน่อยได้เปล่า
อ่าดันกล่องดันกล่องเหรอ
เอาโอเคไม่หรอ ว่า
อ๋อ
กูแล้วว่ะ
ไม่ไม่ไม่เฮ้ยพักก่อนถ้าได้กล่องเราไปเล่นข้างล่างด้วยกันนะโอเคเปล่า
ดันกล่องต้องเริ่มใหม่นะ
โอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่
โอเคต้องลงมาข้างล่างนะถ้าไม่ลงกูเจลลอยเลยนะ
ได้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 
โอเคโอเคครับโอเค
เดี๋ยวรอเลยนะ
ถ้าพวกมึงเหลี่ยมมึงเจ็บ
ครับ
ขึ้นยังไงวะ
กว่านี้กูบอกให้กูออกจากโจ๊กกูออกจากตำรวจอะ
พี่โคตร
กูไล่เก็บพวกมึงทีละคน
โคตรนิ่มเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
กูขอพูดก่อน
โห
กูบอกแล้วมีแต่คำพูดเลยพวกที่นี่
<laughs>
ไม่ไม่ต้องซ่อมแล้วนะไม่มีซ่อมแล้วนะ
อ่าโอเคโอเคไม่ซ่อมครับไม่ซ่อมครับ โอเค โอ้โหคว่ำอีกแล้วว่าพังแล้วมั้ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออเหี้ยชีวิตไอ้เหี้ย
เอาไป
อ่า
โอ้ย
อ่ะตอนนี้ขึ้นรถอ่ะกูให้มึงไปกันเลยเอาไปเลย
เหี้ยชีวิต บาย บาย
โอเคโอเคโอเค
เอาไว้ตั้งตัวได้แล้วตอนนี้ตั้งตัวได้แล้วตั้งตัวได้แล้ว เปิดหวอเปิดหวอเปิดหวอ
อ่า รอ เฮ้ย
อ้าว เฮ้ย ยังไงเนี่ย
เลนครับเขาผิดเลนอ่ะ
เขาขับผิดเลนน่ะควันขึ้นเลยเนี่ย
เขาขับผิดเลนอ่ะ
ตำรวจไอ้ที่อันนี้ตำรวจผิดว่ะอันนี้ตำรวจผิดอันนี้ตำรวจผิด
เออนี่ตำรวจผิด
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมครับ
ตำรวจผิดไม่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 ให้ซ่อมให้ซ่อม
ผมไปไล่เคสผมไปไล่เคสไอ้นี่ไง
ไอ้โทนี่โทนี่มึงมึงเอากล่องซ่อมซ่อมให้แม่งดิกูเกลียดรอช่างเลยไอ้เหี้ย
ไอ้หรอ
อันนี้ตำรวจผิดนี่ตำรวจผิดไม่เป็นไรอันนี้ตำรวจผิดถือว่าถือว่ามึงได้ retake ตำรวจผิด
ครับ มือมือมั่นใจ
มั่นใจมั่นใจกูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
โอเคซึ่งมาใจกูให้มึง
สองร้อยเลย โอเค
เอาให้ซ่อมเองเลยเอาซ่อมเองเหรอเรียกอะไร
โอเคครับเลขเลขเลข
อ่ะนี่ครับ
โอเคครับผมครับพี่ชาย
ทำเลย
ไปเราไปรถเลยเราไปรถเลย
อันนี้คืออันนี้คือตำรวจผิดจริงตำรวจผิดจริงถือว่าเป็นโชคดีของ
โอเค
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงให้ให้ถือ
มึงโชคดีของมึงเออโชค
ครับ
โชคดี
ดีของมึง
ครับโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
เปิดไซเรนล้อแม่งเลย
โชคดีในโชคร้ายไง
เปิดไซเรนล้อแม่งเลย
เพื่อน
โอเคครับ อาจจะโชคดีหลุดด้วยได้มั้งไอ้ดอมดูตรงแล้ว
ๆเอออาจจะหลุดด้วยก็ได้ใครไม่รู้วะ
เออว่ะอาจจะโชคดีหลุดเลยมั้งจริงๆอ่ะ
ต้อง
มันจะเป็นการเปิดเสือเข้าป่า
เมื่อกี้แม่งก็จะโดนอยู่แล้ว
แม่งโดนแล้วล่ะมันคือโดนแล้ว
รอบนี้มึงต้องโดนแล้วไอสัตว์เอาไป
เอาไป
ไปดิ
เขาถึงว่าก็ยิงนะ
อ่า
เห็นนะเห็นนะ
ไม่ถึงระยะไม่ถึง โอ้โหอย่างแม่นอย่างแม่นน่ะ
เอาทำไมผม
จอจอยิงซ้ายเรายิงยางซ้าย โอ้ระยะไม่ถึง
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้โหอย่างแม่นน่ะอันนี้โผล่แค่แก้มยางนะเนี่ย
ว่าว่ามาผ่านแล้วจริง
โอ้โหสามล้อแล้วว่ะ
แต่แต่สี่ล้อแล้วสี่ล้อแล้ว
ว่ามาว่า
สี่ล้อแล้ว เนี่ยสี่ล้อแล้ว
เฮ้ยยังไงสี่ล้อแล้วเนี่ยแต่ยิงข้างหลังยิงคนได้สี่ล้อยิงคนได้จ่อๆเลยกูยิงกระบาลเดี๋ยวกูยิงกระบาลมัน
เดี๋ยว เดี๋ยว โอเคโอเค
เมนหัวแม่งเม่งกันวะ
เอายิงหัวมึงมา
เฉียวเฉียวเฉียว
ไม่จัดไม่จัด
ผมยิงผมยิงหัวมึงมา
ประตูกระจกข้างไม่แตกแล้วยิงกระจกหลัง ยังไงไม่ยอมหมอนี่คือไม่ยอมหมอไม่ยอมหมอ โอ้โหไม่ยอมหมอไม่ยอมหมอ
ยิงเลยยิงเลยยิงโดนแล้ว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 
ไม่ยอมหมอเต็มหนังคอเลยอ่ะไม่ยอมเลยเหรอ
เฮียล็อกด้วยเฮียล็อกรถเฮียล็อกรถเฮียล็อกรถ
ไม่ยอมหมอ
ล็อกรถด้วย ไปไหนไปไหน
เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยตัวไอ้ดอมหายไอ้ดอมวิ่งไอ้ตัวนี้ เฮ้ยมึงจับมึงจับไปหลอไปพี่จับไปดอมเอง แก๊งเตอร์เหรอฮะแก๊งเตอร์เหรอ แก๊งเตอร์ใช่ไหมแก๊งเตอร์เหรอกูก็แก๊งเหมือนกันนะมาดิ
เอาเหรอบอดำผมวิ่งตามอยู่นะเล่นไล่ไปไล่ไปไล่ไป
เออตามเออตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ผมจับมาได้แล้วเฮียไล่ไป
ไอ้โทนี่ดักหน้าไอ้โทนี่ดักหน้ากระดาษดิโทนี่ดักหน้ากระดาษดิ
เจอเจอ
อ่ามึงเบิกรถกูเบิกทียี่สิบไร่นะกูเบิกทียี่สิบไร่นะได้ได้ไอสัตว์คิดว่ากูไม่มีรถไงคิดว่ากูไม่มีรถไง มันเบิกรถหนีได้วิ่งทางคู่ไม่ชอบหรอ วิ่งทางคู่ไม่ชอบ โทษทีไอ้เหี้ยซูเปอร์คาร์กูแบบว่า เยอะว่ะ อีเย็ดแม่คันนี้คันรูนี้เข้าไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้ย บอกว่าพี่โคตรช้า ปล่อยไปปล่อยไปไอ้ตัวนี้จับไปหลอดได้ยัง
ไอ้ดำ
แล้วว่าไง
ไอ้ดำได้ไหม
ได้ยินได้ยินจับไปหลอดได้ยัง
จับได้แล้วจับได้แล้วจับได้แล้วครับ
ไอ้ที่ดอมไอ้ดอมมันขับไอ้ดอมมันขับรถหนีไปมันขับรถ
ไอ้ดำขับรถหนีไปครับปล่อยไป
มันมันมันวิ่งหนีมาเบิกรถไอ้เหี้ยไม่เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
วิ่งหนีไปรถปล่อยไปปล่อยรอดไป
ไอ้เหี้ยแม่ขับแล้วก็ปอกไอ้สัตว์เข้ารูเล็กๆไอ้เหี้ย
รถรถเฮียแป๊บนึงแป๊บนึงไปทางซ้ายหน่อย
รอดไปรอดไป ไอ้เหี้ยแม่งหนีสุดชีวิตจริงว่ะไอ้สัตว์ เฮ้ยเอาไอ้หลอคนเดียวพอไอ้ดอมปล่อยมัน
เฮียผมอยู่ตรงรถเฮียมารถเลย
โอเคกำลังไป
โอเคไอ้มากฝากจัดการหน่อยเอ้ยคนนี้คูณสองนะเจ๊
ถือว่าเหลี่ยมถือว่าเหลี่ยมดีถือว่าเหลี่ยมดี
คูณ เฮียดำ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไหนบอกให้ไหนบอกให้
เฮียดำ ไอ้หลอมโดนอะไร เดี๋ยวให้เฮียดำเข้าวอลไปครับเจ๊เดี๋ยวให้เฮียดำออกไปโอเค
ไอ้หลอไอ้หลอไหนหลออยู่ไหนนี่นี่นี่ไอ้หลอโดนค่าปรับทั้งหมดหลบหนีสามพันปูนอีกสองพันมาโดนค่าปรับห้าพันจำคุกชั่วโมงหนึ่ง
นี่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 
โอเค
โอ้โหไม่ให้เล่นเลยเหรอ
ไม่ให้เล่นนี่มึงยังกล้าพูดอีกเหรอว่าไม่ให้เล่นกูถามหน่อยวะ
โอ้ ลดหน่อยดีชั่วโมงหนึ่งเลยเหรอครับเกินไป
ไม่เราตกลงกันแล้วว่าคูณสองมึงยอมรับข้อเสนอแล้ว
ไม่ ไอดอลมาเสนอผมไม่ได้
โดน
ไม่
สนอง
โดน
เกี่ยวไอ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 ดอมมันหนีไม่ได้ไอดอมมันหนีไม่ได้มันฉลาด
โดน
โอ้เก
โดนโดนโดนโดิน
นประกันตัวได้ไหมล่ะ
เฮ้ย
ไม่ไม่
งั้นน่ะ
เฮียดำเฮียดำเฮียดำเคสมาเร็ว
ไปไปไป
เร็วไล่ไปไล่ไปไล่
กูพารถเลยกูพากูพารถแล้วกูพารถแล้วกูพารถแล้ว
ไล่เคสไปไล่เคสไปไล่เคสไปเฮียปลดล็อก
เฮียดอมแม่งใช้รถไอ้นี่สัตว์รถมินิ
โอเคไล่ไล่ยิงยิงบอลหนึ่งไว้ยิงบอลหนึ่งไว้ ยิงบอลหนึ่งอีกรอบ
พี่ก็ใจดีสุดๆสนุกไงเล่นเล่นสนุกสนุกกันไง
ขอโทษก่อน
ขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่ได้ตั้งใจ
ขับรถอะไรครับขับรถอะไรดีกว่าครับ
โอ้โหไอ้เฮียไม่น่าขอโทษแม่งเลยเวน
เฮ้ยเจ๊เจ๊
ขับรถอะไรดีกว่าฮะ
เจ๊
พูดมาไปซ่อมรถ
อะไรฮะ
เขาจะถามเขาจะถามว่าจะเป็นตำรวจหรือเปล่าเฮียดำถามอะ
ไป
เอ้ยเป็นดิตำรวจอาสาเหรอ
อาสาวันนี้มารอมารอมารอ
ภาษา อะไร
มีคนออกตอนคืน
เป็นยกแก๊งเลยได้ปะ
เอ้ยไม่ได้มันต้องจำกัดคน ต้องต่อคิวต้องต่อคิว
เข้าได้กี่คนกี่คนเข้าได้กี่
จำกัดอาสาแค่สิบ
คน
เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวผมก็ออกคนหนึ่งอยู่ดีนับนับไปเลยล็อกหนึ่งอะ
อย่า
เอ้ยเราเป็นจริงเหรอเราไม่ได้ปลอมเหรอ
เดี๋ยวเป็ดจริง
เป็นจริงเป็นจริงเป็นจริง
จริง
เฮ้ยต่อหน้ากากกันแต่หน้ากากต่อหน้ากาก
เดี๋ยวมาเจ๊ พอทีนะก็นักอาสาแพนกวินอะ เขาวิ่งเหรอเขาวิ่งอยู่ไหนอะวันหนึ่งไว้หน่อยเดี๋ยวผมอยากไปดู
เจ๊ดอม เจ๊ดอมแม่งเบิกรถไอ้นั่นอะไรวะรอดไอ้สัตว์ ปล่อยมันปล่อยมันให้มันรอดไปไม่ต้องประกาศจับมันด้วย
เออเฮีย
ว่าไง
เออเฮีย เฮียกันที่ปรับเอ่อปรับเอ่อวอลมาเป็นวอลหนึ่งอะแล้วก็พูดกับผบเลย วอลใหญ่อะ
ผบ ผบคะวอหลอถามว่าประกันตัวได้ไหม
ประกันตัวได้ไหมประกันตัวให้มันก็ประกันตัวก็ห้าพันไงก็ใส่ไปหมื่นหนึ่ง
ได้ไหมเนี่ย อ่านะ
แล้วก็เจียวมันสิบนาที
โอเคค่ะ
ไอ้ที่ดอมแม่งแสบไอ้สัตว์เมื่อกี้
ได้ไหมครับเอ่อคนที่ลงมาวิ่งจำได้ไหม เฮียไม่ได้เปิดวอลอาสาไว้แน่เลยใช่ไหม
ไม่ได้เปิดที่เฉดฟังมันวุ่นวาย
ผมว่าแล้ว ผมก็วุ่นวายจริงแหละ
เออ
ไอ้รอมแสบนะไม่เอาเพื่อนเลย
เออไอ้เหี้ยไม่เอาเพื่อนเลย เออแม่กูให้ไม่เล่นสี่รอบแม่บอกให้กูไม่ให้เล่น เดี๋ยวตีปากเลย
อ๋อกลิ่นยาแม่งเต็มเลยเนี่ย
อีกแล้วเหรอคันนี้อีกแล้วเหรอ
อันนี้คันนี้คันนี้
รอเลยรอเลยรอเลย เปลี่ยนรถไหมน้ำมันเหลือเท่าไหร่ละ
สี่เก้าผมเพิ่งเติมไม่เป็นไร
โอเคโอเค เออแม่งเมื่อกี้เจอซอยโดเรมอนไปกูไปไม่ถูกเลยสัตว์ที่สิบข้อไม่ได้เฮีย
ซอยรูรูเล็กใช่ปะ
เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันเห็นมันเห็นมันเห็นอ่ะ
อยากเดินไล่อ่ะครับ
อ่ะไอ้เอาเอาเอาไปคดีอะไรดีครับเอาไปคดีอะไรดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเหรอน้องชาย <laughs> จกปูนไป
เฮีย กู้ตังค์หน่อยดิ
ฮะ ไม่มีสัตว์
ไปจกปูนไป
ได้เลย
ไอ้โทนี่กู้ตังค์หน่อยดิ
แต่อย่าจกเจอกันเลยว่ะน้องชายเชื่อพี่เหอะรู้ของกันอยู่ว่ะ
อืมผมอยากลองอ่ะดิผมอยากลองของอ่ะดิ มาตึกแดงกัน
ไม่ใช่คันนี้ที่ผมจะเอาอะ
มันคืออีกอันหนึ่งใช่ปะล่ะ เอ็กซ์ เอฟ ปะ
ถ้าคันหลังเอฟอ่า
ไอ้เชี่ยนี่อีกแล้วไอ้เชี่ยนี่อีกแล้วไอ้เชี่ยนี่อีกแล้ว มันไปจบมาแน่เลยไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่น
เออชีเหมือนเดิมจบเหมือนเดิม
เออ
ตำรวจใครวะนะจอดคุยกับเขาเหรอ โชกุน โชกุน
ไปเปลี่ยนรถไปสภาพรถไม่น่าไม่น่าเปลี่ยนรถเลยอ่ะ เติมน้ำมันด้วยระหว่างรอ
ไปแล้วมันไปจกแล้วมันได้ไปนั่นละ ไม่เป็นไร
เฮ้ย
พี่ใกล้ๆเลยพี่จบใกล้ๆเลยพี่อย่า
โอ้
เปียกมั้ง
อ่ะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เมื่อกี้กูต้องแก๊งเตอร์ตามแม่งเลย
ต้องแก๊งเตอร์ตามเหรอ
ใช่
เมื่อกี้
เราโดนค่าปรับไปหนึ่งหมื่นถูกแล้วนี่มาประกันตัว ประกันตัวห้าสิบนาทีไง
ปีเตอร์อยากลองภูผมเหรอ
เออเดี๋ยวอะไรลองดิลองดิ แต่ยาแม่งจับไม่ได้จริงๆไอ้เหี้ย
ไล่ใครอยู่ครับตึกแดงเจอไหม
อาสามสี่แล้วออกไปตั้งนานแล้ว
จักรยานอีกแล้วเหรอ ไม่เอาอีกแล้วเฟรมไคเซอร์อีกแล้ว กินไม่เอาอีกแล้วไอ้ดำ เห็นจุดขวามือปะไอ้ตำรวจที่อยู่เนี่ย
ไหนเออ
มันไล่เฟรมไคเซอร์กันอยู่หาไม่เจอ
เฮ้ยตัวนี้ซ้ายตัวนี้ซ้ายเอาดิไปดิไปดิวางแล้ววางแล้ว
ศูนย์จุดห้าเก้าใช่ปะ
อย่า นี่เดี๋ยวผมจะลองกดการเป็นอาสาสมัคร
เจอไหมครับเจอไหมเจอไหมเจอไหม
ใน Discord
รอรอรอถ้าไม่โดดมาเดี๋ยวผมไล่ขึ้นข้างบนให้โอเคไหม
ประกาศจาก
เอาเจอแล้วเจอแล้วเจอ ไอ้ดำ
นะ
สังหาร
นี่เหรอคันนี้เหรอ
อันนี้
สองคันพอไม่ต้องไม่ต้องของกำลังเสริมเพิ่มแล้วสองคันพอพี่ว่าเดี๋ยวมาแตงก็หลุดเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไอ้มาเซอะ ไอ้แหลมนี่หว่าข้างล่าง เฮ้ยแหลมปล่อยเลยเดี๋ยวจัดเองไอ้ข้างหลังข้างหลังนี่ใครวะ
ข้างหลังปล่อยได้เลยนะเดี๋ยวผมเล่นนะครับผบสั่งมาแล้ว
ไม่ถึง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  อี
อันนี้เฉียวตูดโอ้แต่
แตกครับแตกหนึ่ง
เออแตกแล้วแตกเลยแตกเลย
พอเปียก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 เดี๋ยวยิงให้อีกล้อหนึ่งนะให้มันจับเลยก็ได้เงี้ย
เออ เดี๋ยวเราล้อขวา เอาแบบสั่งได้
ได้ ตั้งใจเลยเหรอแล้วก็เข้าขวาให้
มันจะเลี้ยวซ้ายว่าแล้ว
แล้วก็เลี้ยวขวา ลองชนกันเองลองชนเองเอาเฮีย
ไอ้ไม่เดินไม่เดินไม่ถึงระยะไม่ถึง
เอา
ระยะไม่ถึงระยะไม่ถึง มันสั้น นี่ไง
เอาแตกแล้วเอา
ปล่อยเลยเอาเลยเอาเลยปล่อยเลย
เอาเลยนะเอาเลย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 
ได้ครับ
เอ่อ รูปอยู่ไหนวะ
ถอน ครับ
at
ฮะ
everyone
ไม่ไหวไม่มีตังค์เฮียกำลังเก็บตังค์ซื้อบ้านอยู่ก็เลยมารับจ็อบนี่ไง
เป็นตำรวจ
เออ ก็บอกแล้วถ้าสมมติรับแรกก็คือจบ รับแรกก็คือจบถ้าสมมติเราโดนอ่ะ
สวัสดีครับคุณผบ
อะไร
สวัสดีครับ
ถือว่ากูไม่ประกาศจับมึงถือว่ามึงเฟี้ยวกูเลยปล่อยมึง
ว่า
เจอทีว่ะรถกูไม่สุด
หนี
<laughs> ไอ้ดอม
ฮะว่าไง
ทีหลังอ่ะมึงจะเล่นอีกกี่เทคก็ได้นะเว้ย
เออว่า
ถ้าเล่นกูอ่ะ
โอเคเพื่อนดูเว้ยดูกันดูกัน
เออ เออ
<laughs>
มึงดูไอ้หล่อเพื่อนมึงอะโดนจับเนี่ย
เออดูไอ้หลอดิ
เออเดี๋ยวเก็บของ
ไปดูไอ้หลอมาดิ แต่เรื่องนี่ขยันขายยานักนะ ผมเล่นให้เข็ด
ผมประกาศไปแล้วเดี๋ยวเอาลงนี่
แต่ถ้าเราเจอเขาเราจะให้เล่นทุกคันนะเฮียโอเคไหมใช่ไหมเฮียเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วถูกปะ
ใครเจอพี่พี่ก็ให้เล่นหมดอะ
ถูกปะเออเฮียให้เล่นอยู่แล้ว
เดี๋ยวโพสต์รูปนี้ก่อน
ไล่ใครอ่ะ